บรรยากาศข้างนอกพี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนา <laughs> โอ้ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย แน่ รถข่อย จอดเฮ็ดหยังวะติ ลูกค้าโทรมาสั่งเลยต้องรอ <laughs> ต้องรอ ต้องรอพี่น้อง รอลูกค้า รอลูกค้า รอลูกค้ามาตาม นั่น สาวส่ำน้อย สาวส่ำน้อย <laughs> โอ้ย โอ้ บรรยากาศงามพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ข้าวกำลังเขียวงามๆ อยู่ทางนอก ตอนนี้ลูกค้ากำลังมา ลูกค้าข่อย <laughs> รอลูกค้าข่อยอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาบ่ทัน มันก็ต้องโทรตาม ต้องจอดรอเพิ่น กำลังมาแล้ว พี่น้อง ส่ำนี้แหละ